พวกเราน่าจะมาถึงแล้วเหรอ เป็นห้องที่ชวนขนลุกและไร้ชีวิตชีวา ทำให้รู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ฉันเข้าใจถึงบรรยากาศที่พวกเธอบอกก่อนหน้านี้แล้วเหรอ
แหม ก็น่ากลัวซะขนาดนี้ยังไงล่ะ
ระวังอย่าให้ถูกพลังของรูปปั้นครอบงำเข้าให้ล่ะ ผู้ส่งสารอบิสอยู่ที่นี่แล้ว
<laughs> ความรู้สึกไวดี แกช่างเป็นที่น่ารังเกียจเหมือนเดิมเลยนะ ศัตรูแห่งอบิส Dainsleif ฉันได้กลิ่นเลือดอันแสนน่ากลัวที่อยู่ในตัวของแก บางทีอาจจะมาจากฝันร้ายอันมืดมิดหรือว่า อย่างนี้นี่เอง อันตรายจริงๆแกเองก็มีกลิ่นของความชั่วร้ายที่ฉันคุ้นเคย แกกับฉันช่างเหมือนกัน เป็นสิ่งที่อันตรายด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า สิ่งที่อันตรายนอกเหนือจาก Abyss Order จะต้องถูกจำขังไว้ในกรงถึงจะถูก
เช ดูเหมือนว่าแกจะพูดเพ้อเจ้อมากเกินไปแล้วนะ ถึงเวลาหุบปากของแกแล้ว เฮ้ย เอ้ย ยา เอ้ย ฮา ฮึ ฮะ ฮะ
องค์หญิง
หรือว่าคนคนนั้นหรือว่าจะเป็น
Aether
เดี๋ยวก่อนนะ น้องสาวเธอมาป้องกันการโจมตีให้ผู้ส่งสารอบิสนะ น้องสาวเธอกับอบิสดูเหมือนจะ
Aether ทำไมพี่ถึงมากับเดนล่ะ
เอ๊ะ น้องสาวเธอรู้จักเดนด้วยงั้นเหรอ
ลูมิน เจอกันอีกจนได้นะ
หมายความว่ายังไงนะ เดนรู้จักเธอคนนี้ด้วยงั้นเหรอ
Aether พี่ไม่ควรร่วมมือกับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้น เป็นศัตรูของฉัน
ลูมิน
สิ่งที่ยากที่จะต้องพูด ก็คือ อย่ามาขัดขวางฉันเลย อย่าพยายามขัดขวางเหล่าอาบิส ชายคนนั้น Dainsleif เขาคือดาบแห่งแสงสุดท้าย หนึ่งในองครักษ์ของราชวงศ์สุดท้ายแห่งคาเอนเดีย ซึ่งเมื่อห้าร้อยปีก่อน เขาไม่สามารถหยุดยั้งการล่มสลายของคาเอนเดียเอาไว้ได้ ตอนนั้นก็ถูกสาปให้มีชีวิตอมตะ แล้วเร่ร่อนพเนจรไปในพงไพร ทำได้เพียงเฝ้ามองผู้คนที่ต้องการปกป้อง กลายไปเป็น monster ของอาบิส
เธอหมายความว่าเดนเองก็เป็นชาวคาเอนเรียงั้นเหรอ คาเอนเรียที่ล่มสลายไปเมื่อห้าร้อยปีก่อน แล้วที่บอกว่าผู้คนกลายเป็น monster นี่หมายถึง Abyss Order ในตอนนี้ ไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกับคาเอนเรียเท่านั้น แต่ความจริงแล้วคือชาวคาเอนเรียงั้นเหรอ เอ้ย แล้วที่บอกว่าเดนคือศัตรูของเธออะไรนั่นน่ะ Paimon งงไปหมดแล้ว
บ้านเหรอ บ้านน่ะ ก็คือที่ที่พวกเราอยู่ด้วยกันยังไงล่ะ แต่ฉันไม่สามารถไปยังโลกต่อไปเพื่อค้นหาบ้านหลังใหม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยก็ ไม่ใช่ตอนนี้ จนกว่าอาบิสจะได้ครองบัลลังก์ สงครามของฉัน กับกฎแห่งสวรรค์จะไม่มีวันจบสิ้น ฟังนะ Aether ฉันเคยเดินทางในโลกนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง และเมื่อ ไปถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางเหมือนกับฉันแล้ว พี่ก็จะเห็นความจริงของโลก ด้วยตาของตัวเอง
อ๋อ
เราจะได้พบกันในที่สุด แต่ไม่ต้องรีบหรอกนะ Aether ฉันยังมีเวลาพอที่จะรอพี่ต่อไป เวลาของเรานั้น มีมากพอเสมอ
อ๋อเฮ้ย อ๋อ
อ๋อ